เงินดิจิทัลทางรัฐล่าสุด ใครหน้าสามแล้วทำอะไรต่อไปหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ดูเลยได้ไม่พลาดเงิน เงินดิจิทัลล่าสุดสำหรับใครที่ได้หน้าสามแล้วจะต้องทำอะไรต่อให้ไปหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท เพราะว่าหน้าสามเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นหน้าที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท และหน้าที่ไม่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่ง ต่างคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความชัดเจนเนี่ยผมจะเล่าให้คุณฟังในคลิปนี้หมดเลยนะ ดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญนะครับ แต่ผมต้องแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วย เพราะว่าใครที่ได้หน้าสามแล้วทุกคนเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ทุกคนหมดเลย เพราะว่าหน้าสามคือหน้าที่สำคัญมากๆครับ ใครที่ยังไม่ได้หน้าสามคุณต้องทำตัวเองให้มาอยู่หน้าสามให้ได้ ส่งข้อมูลของคุณกับทางภาครัฐให้ครบนะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน สแกนใบหน้าอะไรส่งให้ครบนะ ซึ่งมันอยู่หน้าหนึ่งหน้าสองนั่นแหละ เมื่อคุณทำตามขั้นตอนมันก็จะมาหน้าสามได้ โอเคครับ อ่าแล้วพอได้หน้าสามแล้วต้องทำอะไรต่อล่ะ ให้ไปหน้าได้เงินหมื่นบาท ชัดเจนทั้งหมดในคลิปนี้ เดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกครับ ซึ่งอย่างที่บอกกันว่าสำหรับเงินดิจิตอลตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็คือคนที่จะได้เงินผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ ซึ่งคำว่าผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ หมายความว่าณปัจจุบันนี้คุณต้องตรวจสอบกับตัวเองก่อนเลย อันดับแรกเลย คุณเนี่ยมีแอปพลิเคชันทางรัฐอยู่ในเครื่องมือถือคุณหรือเปล่า บางคนบอกว่าลบไปแล้วนะ ซึ่งไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณลบไปแล้ว นี่คือโอกาสที่ดีมากครับ ที่คุณจะไปดาวน์โหลด แอปทางรัฐกลับมานะ ไปดาวน์โหลดแอปทางรัฐกลับมาด่วนเลย รีบไปทำการดาวน์โหลดให้กลับมา เพราะว่าเวลาคุณจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย ก็จะได้รับผ่านแอปทางรัฐนี่แหละ เพราะคุณได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับ นะ ถ้าคุณได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก็จะได้เงินผ่านแอปทางรัฐ อันนี้เคลียร์ชัดเจนนะ ดังนั้น คุณก็จะต้องดาวน์โหลดแอปทางรัฐกลับมานะครับ ไปดาวน์โหลดให้เรียบร้อย แล้วถ้าเกิดมีการอัปเดต อันนี้คือกลุ่มที่ลบไปนะครับ ก็ต้องดาวน์โหลดมาใหม่ แล้วก็ทำการเข้าระบบให้เรียบร้อย ส่วนกลุ่มที่ ยังไม่ได้ลบ ก็ให้ทำการเช็คนะครับ อัปเดตแอปพลิเคชันทางรัฐ ให้เป็นปัจจุบัน ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด เพื่อที่จะเป็นเวอร์ชันที่ น่าจะเปลี่ยนเป็นหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท นั่นเอง โอเคนะครับ เมื่อคุณมีแอปทางรัฐเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำครับ ก็ผมแนะนำให้คุณเปิดแอปทางรัฐของคุณมาในตอนนี้เลยนะครับ เปิดมานะ พอเปิดมาเสร็จเนี่ย ในหน้าแอปทางรัฐก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ แต่นั้นเนี่ยเขาจะให้คุณใส่พินก็ใส่พินให้เรียบร้อย จากนั้นเนี่ยเขาจะพามาหน้าทุกคนก็จะเป็นหน้าแบบนี้ครับ ซึ่งพอมาสู่หน้านี้ครับ คุณจะสังเกตเห็นว่าเขาจะเป็นหน้าโครงการเติมเงินดิจิตอล Wallet หนึ่งหมื่น บาทครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เนี่ย อันเนี้ยทุกคนจะต้องได้แบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้คือหน้าที่บอกว่าคุณได้ ส่งข้อมูลที่ ต่างๆเนี่ยหน้าหนึ่งหน้าสองคุณผ่านแล้วจนมาถึงหน้าสามแล้วนะครับโดยจะรู้ได้ไงว่าคุณได้หน้าสามแล้วแบบชัดเจนก็คือให้กดคำว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนตรงนี้นะครับ พอกดเสร็จเนี่ยระบบเขาจะพามาหน้าสามทันทีเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้หน้าสามก็ ต้องทำให้ได้มาหน้าสามนะครับซึ่งหน้าสามทำไมถึงรู้ว่าเป็นหน้าสามเพราะว่าตรงนี้จุดสีเขียวเนี่ยเห็นไหมมันเป็นหน้าสามนะครับมันก็เลยบ่งบอกว่าตรงนี้คือหน้าสาม โอเคส่วนหน้าสี่กับหน้าห้ายังขาวอยู่คือยังไม่ถึงหน้าสี่หน้าห้านะครับ อ่าและหน้าสามเนี่ยก็คือหน้าที่บ่งบอกว่าเรากำลังตรวจสอบสิทธิ์ของท่านกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ ระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยนะและจะดำเนินการตรวจสอบตามเงื่อนไขโครงการในระดับต่อไป โอเค ซึ่งเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำครับในณปัจจุบันนี้ก็คือ เรา รอติดตามครับข้อมูลจากภาครัฐว่าจะมีการอัปเดตนะครับการตรวจสอบ ประกาศผลให้เราเมื่อไหร่นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ตอนแรก มีการประกาศว่าจะประกาศผลยี่สิบสองกันยาครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีการเลื่อน การประกาศไป นะซึ่งณวันที่ทำคลิปนี้ยังไม่มีการกำหนดวันที่แน่ชัดนะครับ ก็อาจจะเป็นในเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาปีนี้หรืออาจจะเป็นปีหน้าอันนี้ต้องรอสรุปกันนะครับจะเป็นมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาของปีต่อไปหรือเปล่าก็ ดูกันแต่ผม คือดูจากแนวโน้มนั้นน่าจะเป็นภายในปีนี้นะครับน่าจะประกาศ ผลนะ นะเมื่อประกาศแล้วนะครับมันก็จะบอกเลยว่าใครได้ไม่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็คือ เช็คข้อมูลของคุณแล้วก็ จำรหัสของคุณให้ได้ที่เข้ามาแอปนี้อ่ะตรงนี้สำคัญมากๆนะครับรหัส ที่คุณจะเข้ามาสู่ ตรงนี้ ที่คุณต้องตั้งนะครับ username password หรืออะไรต่างๆเนี่ยจำให้แม่นจดเอาไว้ในที่ที่ปลอดภัยแล้วดูอย่าหายเพราะว่าถ้าตรงนี้หายเนี่ยมันคือถึงแม้ว่าคุณจะได้สิทธิ์เนี่ยคุณก็ไม่สามารถกดเข้ามาใช้เงินได้อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องระวังอย่างยิ่งนะนี่คือเรื่องเพิ่มเติมที่ต้องฝากกันทุกท่าน ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้นะสำหรับวันนี้ที่ เข้ามานะผมเข้ามาตรงนี้ปุ๊บพอเข้าเสร็จ หน้าจอมันจะขึ้นแบบนี้เลยครับมันจะขึ้นว่า ระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนให้ท่านทราบตามวันเวลาที่กำหนดพอเข้ามาหน้านี้สักพักมันจะขึ้นแบบนี้ระบบ จะแจ้งผลการลงทะเบียนให้ท่านทราบตามวันเวลาที่กำหนดก็ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าเขาเลื่อนการกำหนดการประกาศผลไปก็จะต้องติดตามทางรัฐบาลดูครับว่าจะประกาศผลกันอีกทีเมื่อไหร่กันแน่นะพอประกาศผลแล้วนะก็จะรู้เลยว่าใครได้ไม่ได้ครับก็กลับสู่หน้าหลักกดตรงนี้ไปปุ๊บมันก็จะไปสู่หน้าเดิมกดเข้ามามันก็จะพามา มันจะไปสู่หน้านี้ แล้วก็กดเข้ามาใหม่มันก็จะมานี้มันก็จะมาหน้านี้กดออกกลับสู่หน้าหลักก็จะออกไปเหมือนเดิม นะครับให้คุณเข้าใจแบบนี้ นะ แล้วผมจะพาคุณนั่งไปดูอนาคตนะ นะครับตอนนี้แล้ว อ่ะ แล้วคุณอาจจะสงสัยว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าหน้าอะไรไปหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะทำยังไงให้ไปหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ ก็คือ จำคุณต้องจำให้ได้นะครับในส่วนของว่าตัวคุณเนี่ย เกณฑ์รายได้ของคุณเงินฝากของคุณในณวันที่มีการกำหนดเนี่ยคุณต้องจำให้ได้ว่าคุณผ่านเกณฑ์หรือเปล่าถ้าคุณมั่นใจว่าคุณผ่านเกณฑ์ครับแล้วก็ข้อมูลที่คุณส่งไปกับรัฐเนี่ยมันถูกต้อง ตรงนี้เนี่ยคุณมีโอกาสที่จะผ่าน แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาดูตามข้อมูลรายได้หรือคือดูตามเกณฑ์นะครับซึ่งผมได้ทำสรุปเอาไว้แล้วล่ะมีทั้งหมดเนี่ยหกข้อนะคุณสามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่เอาไว้ให้นะเป็น สิ่งที่ผมได้สรุปเอาไว้ให้คุณแบบชัดเจนเลยว่าใครได้ไม่ได้นะโอเคทีนี้เนี่ยใครได้ไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับตรงนั้นนะครับ แล้วพอได้เนี่ยหรือไม่ได้อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะมันก็จะไปหน้าสี่กับหน้าห้าซึ่งหน้าสี่กับหน้าห้ามันก็จะมีหน้าได้กับหน้าไม่ได้นะครับมาเริ่มที่หน้าสี่กันเลยดีกว่า พอหน้าสามมันจะเปลี่ยนเป็นหน้าสี่ นี่ผมพาไปนั่งอนาคตนะครับหน้าสี่เนี่ยก็จะเป็นหน้าแบบนี้ คือเขาจะบอกเลยครับว่าท่านไม่ได้สิทธิ์สังเกตว่ามันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม แล้วเขาจะบอกครับท่านไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องด้วยอาจจะเป็นเกณฑ์รายได้ของคุณที่มันเกินเกณฑ์ก็คือเงินเงินรายได้ของคุณเนี่ยต่อปีมันเกินนะครับไม่ผ่านแล้วก็เงินฝากคุณเนี่ยอาจจะเกินก็ทำให้ไม่ได้นะหรือว่าอายุไม่ผ่านหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้เป็นคนไทยนะไม่ใช่สัญชาติไทยเนี่ยก็ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องชัดเจนแบบนี้ นะเขาก็จะมีแจ้งมานะครับซึ่งถ้าเป็นเกณฑ์รายได้ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าคุณผ่านเนี่ยคุณสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะมันจะมีให้กดปุ่มยื่นอุทธรณ์เหมือนในส่วนของโครงการอื่นๆเช่น โครงการที่ผ่านมานะครับที่มีการยื่นอุทธรณ์ไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการที่เคยยื่นอุทธรณ์มันจะคล้ายๆกันก็สามารถกดยื่นอุทธรณ์ได้ในแอปทางรัฐ ตรงหน้าสี่ได้เลยนะครับก็ยื่นอุทธรณ์ถ้ายื่นอุทธรณ์แล้วผ่านมันก็จะไปสู่หน้าได้เงินหน้าห้านะครับ อันนี้คือบางคนจะมาหน้าสี่แต่บางคนเนี่ยจะไม่มาหน้าสี่ บางคนที่ได้เงินแบบไปหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเลยครับคือหน้าที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทคือหน้าห้า นะหน้าที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะไปหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทคือไปหน้าห้า นะเมื่อคุณอยู่หน้าห้า คือหน้าที่บ่งบอกว่าเขาก็เขียนชัดเจนเลยครับยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์เงินดิจิตอลวอลเล็ตเรียบร้อย ยินดีด้วยก็หมายความว่าคุณได้ หนึ่งหมื่น บาทเรียบร้อยครับถ้ามาหน้าห้า การันตีเลย หนึ่งหมื่น บาทเป็นของคุณอย่างแน่นอนครับ อันนี้คือแบบชัดเจนเลยนะครับ ที่เป็นข้อมูลล่าสุดในณปัจจุบันที่ผมนำมาฝากกับทุกท่านนะตรงนี้สำคัญมากๆครับก็ให้คุณรู้และเข้าใจว่ามันเป็นกระบวนการแบบนี้นะครับ นะก็เป็นแบบนี้ครับเมื่อคุณได้หน้าห้าคือหน้าสี่เนี่ยเมื่อคุณยื่นอุทธรณ์ก็จะมาหน้าห้าแบบนี้ได้เหมือนกันหน้าห้าก็คือหน้าได้เงินก็จบละที่เหลือก็รอวันใช้เงิน ไปทำการใช้เงินตามสิ่งที่คุณต้องการคิดไว้เลยครับว่าจะใช้เงินกับอะไรถ้าได้ห้าห้าเนี่ยก็คือคุณได้เงินแน่นอนแล้วนะครับนี่คือหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ โอเค อันนี้ผมจะสรุปให้คุณแบบชัดเจน อีกครั้งนะครับ สำหรับสิ่งที่คุณใครที่ได้หน้าสามแล้วเนี่ย ต้องทำอะไรต่อนะครับให้ไปหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับอันดับแรกคุณต้องมีแอปทางรัฐ ใครลบไปแล้วก็ดาวน์โหลดกลับมาใครดาวน์โหลดอยู่แล้วก็ให้อัปเดตแอปด้วย แล้วก็เปิดแอปทางรัฐเข้ามานะครับ เข้าระบบให้ถูกต้องจำรหัสให้ได้นะครับจำ username password ให้ได้ นะครับไปหน้าเช็คดูว่าคุณอยู่หน้าอะไรถ้าคุณอยู่หน้าสามคือสบายใจได้คุณมีโอกาสได้เงินทุกคนนะครับแต่ขึ้นจะได้เงินหรือไม่ได้เงินจะขึ้นอยู่กับคุณคุณจะได้หน้าคือคุณตรวจคุณสมบัติผ่านหรือไม่ผ่านถ้าผ่านก็ไปหน้าห้าเลยถ้าไม่ผ่านก็ไปหน้าสี่นะครับอ่าเช่นถ้าเกิดว่าคุณสมบัติคุณไม่ผ่านนะครับก็อาจจะไปหน้าสี่คุณก็ กดยื่นอุทธรณ์ผลเพื่อไปหน้าห้าได้ถ้ายื่นอุทธรณ์ผลแล้วมันผ่านก็จะไปหน้าห้านะครับแต่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณผ่านเนี่ยจากหน้าสามเขาก็จะไปหน้าห้าทันทีก็คือหน้าที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับนี่ก็คือหน้าได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทจะไปได้อย่างไรก็ไปได้แบบที่ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้ครับนี่ข้อมูลสำคัญล่าสุดที่มาฝากทุกท่านอย่าลืมนะครับสิ่งที่สำคัญสุดคือ การที่คุณจะผ่านหรือไม่ผ่านขึ้นอยู่กับหกข้อซึ่งผมได้ทำสรุปเอาไว้ให้คุณแล้วสามารถดูได้หลังวันนี้ผมจะใส่ไว้ให้ไปดูแล้วทำความเข้าใจในคลิปนั้นให้จบให้เคลียร์นะคุณจะได้ชัดเจนครับว่า คุณจะรู้อนาคตล่วงหน้าเลยว่าคุณจะได้หน้าสี่หรือหน้าห้านั่นเองแล้วจะจัดการยังไงเพื่อเตรียมตัวให้คุณได้ผ่านนะครับแล้วก็เตรียมคิดเลยครับว่าคุณจะได้เงินเอาเงินไปใช้อะไรนั่นเองนี่คือข้อมูล มาฝากกัน